เก้าถึงยี่สิบ ตุลาคมนี้พบกับ Mid Year Course สองพันยี่สิบสาม
คอร์สเรียนที่มีกิจกรรมให้เลือกหลากหลาย ได้ตามความชอบและความถนัด
เพื่อเสริมสร้างทักษะความรู้เพิ่มเติมใหม่ๆ
พัฒนาตนเองและยังได้ความเพลิดเพลิน มีทั้งกิจกรรมการสอนดนตรี robot cooking กีฬา ฟุตบอล และบาสเกตบอล และอื่นๆอีกมากมาย
แล้วเจอกันนะครับ Mid Year Course สองพันยี่สิบสาม อย่าลืมนะครับ เก้าถึงยี่สิบ ตุลาคม อ่ามาเรียนกันเยอะๆนะครับ